สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้ KruBus ก็มีบทเรียนที่จะมานำเสนอนักเรียนค่ะ ส่วนจะเป็นบทเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ บทเรียนที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ ก็คือบทเรียนเรื่องมาตราเกอวนั่นเองค่ะ มาตราเกอวคืออะไรนะ มาตราเกอวหรือแม่เกอวก็คือคำหรือพยางค์ที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำมาตราเกอวกันนะคะ คำแรกเลยค่ะคำว่า ผิวขาว ลองมาสะกดพร้อมๆกันนะคะ ผออิวอผิว ขออาวอขาว ผิวขาว ไปเที่ยว ปอไอไป ทอเอียวอเที่ยวไม้เอกเที่ยว ไปเที่ยว ชาเขียว ชออาชา ขอเอียวอเขียว ชาเขียว ข้าวเหนียว ขออาวอขาวไม้โทข้าว หอนอเอียวอเหนียว ข้าวเหนียว ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำมาตราเกอวกันนะคะ ดอกแก้ว แผ่วเบา เต้าเจี้ยว เกี่ยวข้อง ท่องเที่ยว เหลียวมอง คล่องแคล่ว แวววาว ก้าวหน้า ชาเขียว เหี่ยวแห้ง แจ้งข่าว ข้าวเหนียว เคี้ยวคด ลดเลี้ยว นักเรียนทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วว่ามาตราเกอวมีลักษณะเป็นอย่างไร ต่อไปเรามาทดสอบความรู้กันนะคะ เอ คำใดบ้างนะไม่ได้อยู่ในมาตราเกอว ใช่แล้วค่ะ คำว่าเพลงไม่ได้อยู่ในมาตราเกอวค่ะ ต่อไปคำอะไรนะ ใช่แล้วค่ะคำว่าสวยก็ไม่ได้อยู่ในมาตราเกอเช่นกันค่ะ ยังมีคำอะไรอีกไหมนะ นักเรียนลองมาช่วยกันหาดูนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าเรียนก็ไม่ได้อยู่ในมาตราเกอเช่นกันค่ะ เพราะคำว่าเพลงคำว่าสวย และคำว่าเรียน ไม่ได้มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปมาลองเล่นปริศนาคำทายคำมาตราเกอกันนะคะ ฉันคืออะไร ลอยเด่นบนฟ้า กระพริบบางเวลา เรียกว่าอะไร เอ อะไรนะ ลองช่วยกันคิดดูนะคะ เก่งมากๆค่ะ คำตอบก็คือ ดาวนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร เลี้ยงไว้ในบ้าน ปลาทูในจาน อาหารของฉัน เอ๊ะคำตอบคืออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ แมวนั่นเองค่ะ มาลองทายอีกปริศนาหนึ่งกันนะคะ ฉันคืออะไร ลำต้นสูงใหญ่ นำผลข้างใน คั้นเป็นกะทิ เอ คำตอบคืออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือมะพร้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆมาช่วยกันคิดคำในมาตราเกอกันนะคะ ชื่อสัตว์ในมาตราเกอจะมีอะไรบ้างนะ นักเรียนมาช่วยกันคิดกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ นกแก้ว แมว และเหยี่ยวนั่นเองค่ะ ต่อไปชื่อสิ่งของที่อยู่ในมาตราเกอจะมีอะไรบ้างนะ เคี้ยว ว่าว และกาวนั่นเองค่ะ ต่อไปชื่อพืชในมาตราเกอจะมีอะไรบ้างนะ มะนาว แห้ว และมะพร้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆมาช่วยกันเติมคำมาตราเกอในช่องว่างกันนะคะ ประโยคแรก หนูจิ๋วพูดแนะนำเมืองไทยได้คล่อง เอ คล่องอะไรนะ นักเรียนลองช่วยกันคิดดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ หนูจิ๋วพูดแนะนำเมืองไทยได้คล่องแคล่วนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ หนูแก้วชอบกินมัน เอ มันอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ หนูแก้วชอบกินมันแก้วนั่นเองค่ะ ลองมาดูอีกสักประโยคนะคะ พี่ติ๋วส่งเสียงเจี๊ยว เมื่อคุยกับเพื่อนๆ เอ พี่ติ๋วส่งเสียงเจี๊ยวอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ พี่ติ๋วส่งเสียงเจี๊ยวจ้าว เมื่อคุยกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ สำหรับบทเรียนเรื่องมาตราเกอก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ